สวัสดีครับ วันนี้จะหยอดเมล็ดข้าวโพด แปลงที่สี่ มีบางคนแนะนำว่าควรเพาะเมล็ดก่อนการปลูกลงแปลง คลิปนี้เราจะมาดูกันครับ ว่าการหยอดเมล็ดลงแปลงเลย มีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้าง สำหรับที่ไร่จะใช้วิธีการหยอดเมล็ดทั้งหมดครับหยอดเมล็ดเสร็จแล้วครับ แปลงนี้ สายน้ำหยด แปด สาย ความยาวสายละ หกสิบห้า เมตร จำนวนต้นประมาณ สองพัน ต้น ใช้เวลาหยอดเมล็ดประมาณ สาม ชั่วโมงครับ จากนี้จะปล่อยน้ำหยดให้ดินชื้น คอยดูไม่ให้แฉะเกินไป อีก สามถึงห้า วัน ข้าวโพดก็จะงอกขึ้นมาครับ ข้อดีของการหยอดเมล็ดลงแปลงเลย อย่างแรกรากข้าวโพดจะแข็งแรงกว่า เพราะรากจะงอกอยู่ในดินที่ปลูกเลย ไม่กระทบกระเทือนตอนย้ายลงแปลงปลูกครับ อย่างที่สอง ประหยัดเวลา ประหยัดแรงงาน ไม่ต้องย้ายลงแปลงปลูกอีกครั้ง เพราะหยอดเมล็ดลงแปลงครั้งเดียว แปลง สองพัน ต้น ใช้เวลาหยอดเมล็ดประมาณ สาม ชั่วโมง หรือ หนึ่งพัน ต้นจะใช้เวลา หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับ มาดูข้อเสียกันบ้างครับ อย่างแรกจะสังเกตว่าบางต้นจะแหว่งไป ขึ้นอยู่กับอัตรางอกของเมล็ดพันธุ์ครับ ว่างอกดีแค่ไหน ส่วนมากมักจะงอกขึ้นมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่สามารถแก้ไขได้ครับ โดยการเพาะเมล็ดบางส่วนไว้ล่วงหน้าประมาณ สองสาม วันสำหรับนำมาปลูกลงแปลงทีหลังครับ อีกปัญหาหนึ่งคือ การหยอดเมล็ด บางครั้งเมล็ดจะติดไปกับที่หยอด และจะข้ามบางหลุมไปลงไปอยู่ที่หลุมเดียวกันบางครั้ง สองสาม ต้นเลยครับ ที่ไร่ใช้การหยอดเมล็ดลงแปลงทั้งหมดครับ ไม่พบปัญหาใดๆ ข้าวโพดงอกค่อนข้างสมบูรณ์ดีครับ อัตรางอกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์